สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ครับเป็นรถยนต์ TOYOTA ALTIS รุ่น 1.6G เกียร์ออโต้ ปี 2008 ครับ รุ่นนี้ Airbag คู่ครับ ระบบ ABS ดิส 4 ล้อครับรถสวยเดิมครับรถเดิมๆเครื่องเดิมครับ 1.6 ไม่เคยติดแก๊สครับ ภายในอุปกรณ์ครบสมบูรณ์ครับรถขับใช้งานปกติ หากเพื่อนๆกำลังมองหา รถยนต์ไว้ใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ TOYOTA ALTIS 1.6 เกียร์ออโต้ ขายในราคา 189,000 บาท 189,000 บาท หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ